สวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะ ตอนนี้นะคะ เป็นคนที่เกลียดอะไรที่ทำอะไรไม่สำเร็จ จะต้องทำให้สำเร็จค่ะพี่น้อง นี่คือผลงานเมื่อวานที่ป้าพูดนะคะ ไม้เมื่อวานนี้เพลี้ยมาเต็มเลยนะพี่น้อง ป้าออกไปล้างล้างล้างเมื่อวานนี้ คิดว่ามันออกหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วป้าก็เลยคิดว่า เออ กูใช้น้ำยาตามพวกยูทูบมันบอกแล้วใช่ไหมคะ ขึ้นมาเยอะเลย บัดนี้กูต้องค้นวิธีอีกรอบหนึ่งนะคะ เห็นมันโผล่มาอีกแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ขึ้นมาอีก มันไม่ตายนะคะ คราวนี้เห็นไหมคะ นี่ผลงานนะคะพี่น้อง ดูแล้วตายอะเนี้ยบัดนี้ นี่กูนี่เป็นคนที่กูรู้กูแฉ กูจะต้องแฉให้หมด ถ้าอันไหนดี อันไหนไม่ดี ไปเชื่อยูทูบนะคะ ติ๊กต็อกบางคนมันการใช้ผสมอันนู้นอันนี้ผิดๆ นะคะ ไม่ได้ผล ป้าจะต้องเป็นคนที่ทดลอง สุดท้ายป้าคือทดลอง อันนี้เป็นน้ำยาแบบเอาใช้ขวดเปล่าเฉยๆ นะคะ เพราะว่าน้ำยานี้ของซื้อมากันแมลงเนี่ยมันแรงก็ใช้ดีค่ะพี่น้อง มันแต่แพงมาก แต่เราที่จะใช้เองเนี่ยนะคะ ป้าก็เลยเอาขวดเปล่ามันมานะ มันหมด แล้วจากเมื่อวานนี้เต็มมากเลยพี่น้อง เยอะมากนะคะ คราวนี้ป้าก็เลยมาสมนี่ค่ะ นี่คือไปเมื่อเช้าทดลองดูว่ามันจะตายไหม ทดลองของตัวเองนี่แหละค่ะ ถ้ามันตายคือยอมเสียสละ คือรักมากนะคะ ต้นมะเขือต้นอะไรเนี่ยก็พ่นเลยค่ะ นะคะ ว่ามันจะตายไหม เพราะว่ายอมว่าปีหน้าเราจะได้รู้ นี่คือวิธีการที่เป็นพระเอกแล้วค่ะ หนึ่ง ใช้น้ำส้มสายชู น้ำเปล่า เกลือ เบกกิ้งโซดา ผสมเข้าไปเนี่ยอย่างละช้อนนะคะ แล้วก็ปริมาณพอสมควรผสมกันนะคะ จากนั้นปั๊บป้ามาฉีดลองดูนะคะ ตายอะเนี้ยค่ะพี่น้อง นี่คือผลงานค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ มันสิฟื้นบ่นะคะ อันนี้คิดว่าเมื่อวานล้างนะ ออกไปหมดแล้วนะคะ อันนี้มันกลับมาใหม่ไงนะ อันนี้มันกลับมานี่ ตายอะเนี้ยเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อ บ่มีดิ้นเลย เห็นไหมคะ ป้าก็พ่นอย่างเงี้ยค่ะ พ่นให้ดูเลยนะคะ อันนี้สามรอบแล้วค่ะ ป้าลองดู เอาให้มันตายอะเนี้ยเลยพี่น้องนะคะ เพราะว่าปีหน้าเราจะได้แบบว่า เห็นไหม ป้าถนอมมากนะคะ มันเขียวดกขึ้นมานะ พอไปใช้วิธีเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยนะคะ มันกลับแบบเป็นเพลี้ยขึ้นมาเลยเนี่ย เอา ป้าฉีดเลยค่ะ เพราะว่าป้องกันยอมเสีย เพราะว่าปีหน้าเราจะได้แบบไม่ต้องไปซื้อนะคะ เห็นไหม ใต้ใบอะนะคะ มันก็ใช้ได้ดีค่ะ เบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดาแล้วเกลือ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ น้ำผสมกันนะคะ เห็นไหม นี่แหละค่ะ ตายอะเนี้ยค่ะพี่น้อง นี่คือเป็นผลงานที่ทดลองด้วยตัวเองนะคะ น่ะ เห็นบ่ บ่มีกระติกกระตึกเลยพี่น้องนะคะ สลบสลายตาย นี่ค่ะ ผลงานนะ อีพวกที่มันทำยูทูบบางครั้งคอนเทนต์ก็เข้าใจนะคะ แต่ว่าคอนเทนต์หลอกๆ มันนะคะ มันทำให้เสีย นะ สุขภาพจิตนะคะพี่น้อง ให้คนอื่นเขาเสียผลผลิตผลประโยชน์นะคะ อย่าไปเชื่อเนี่ยนะคะ ว่ากันไปเดี๋ยวป้าจะไปเฮ็ดงานละค่ะ ทดลองนะคะ FC ป้าส้มทอล์กโชว์นี่ ไม่เคยจกตา FC นะคะ บอกให้นะคะ เดี๋ยวป้าจะไปทำงานแล้วนะคะ ป้าก็เลยนะคะ วันนี้ก็แต่งหน้าเบาๆค่ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันฝนจะตกนะคะ ป้าก็อยู่ข้างในไม่เป็นไร อากาศเย็นๆ ขอบคุณมากมายค่ะ นี่คือต้นเป็นเพลี้ยนะคะ ดอกแบบขาวๆอ่ะ ขึ้นเต็มเลยนะ เนี่ยป้ามาฉีด อันเนี้ยตายเลยค่ะพี่น้อง ตายอ่ะ มันไม่มีชีวิตชีวาเลยนะคะ ปกติมันจะเดินไต่ก็ดิ้ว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 เลยนะคะ ต้นกระล่นอะไรนะ เขาเรียกต้นอะไรนะ ต้นใบเตยนะคะ เห็นไหม ป้าถนอม ป้ารักมากเลยนะคะ พี่น้อง นี่คือการผลทดลองจากป้าส้มนะคะ ให้ FC ไปทดลองดูนะคะ นี่ของดีป้าต้องเอามาบอกนะคะ คนไหนก็ต้องให้เชื่อนะคะ นี่ไม่จกตาแน่นอน ยอมเสียสละค่ะพี่น้อง ว่ามันสิตายบ่ นั่งเบิ่ง 2 ชั่วโมงแล้วค่ะ แต่มื้อเช้านี้นะคะ ก็เลยตัดสินใจ เมื่อวานนี้ป้าฉีดเมื่อวานค่ะ พูดเถอะ เมื่อวานนี้ป้าฉีดเมื่อวานค่ะ แล้วนี่ป้าตอนเช้ามาดูอีกทีนึง ป้าก็เลย เอ้ย กูลองทำดูสินะคะ ว่าเป็นยังไง โอ้โห ตายอันเนี้ยค่ะพี่น้องนะคะ โอเคค่ะ ใต้บงใต้ใบนะคะ เราฉีดให้หมดแล้ว เพราะว่ามันกลัวอันนี้มันตายนะคะ ปริมาณมันเยอะ ขอบคุณทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ ได้ผลนะคะ